คนที่นำไปใช้ มีคุณภาพชีวิตกลับคืนมาแบบน้องแพง มันยิ่งสร้างความภูมิใจสร้างความ อะไรดีล่ะ คือมันจุกอก เข้าใจใช่ไหมมันจุกอกมันดีใจ เรายังติดต่อกันตลอดเวลาบอกเฮ้ยผลตรวจเลือดเป็นยังไงบ้างโอ้ไปอาจารย์เพิ่งไปตรวจเลือดมาแล้ว ผลตรวจเลือดเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้ยังไม่นับรวมอะไรนะ ปุ้ยไอ้ปุ้ยหาดใหญ่อะ ปุ้ยมีลูก2 คนแล้ว เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเหมือนกัน นี่คือข้อพิสูจน์ เราไม่เคยเคลม เราไม่เคยบอกว่าเอมูล่าเป็นยาวิเศษ อาจารย์ปรัชญาไม่เคยบอกตัวเองว่าเป็นหมอ รักษาโรคมะเร็งรักษาโรคอะไร แต่เราบอกว่าเราเป็นนักวิจัยที่มีเอางานวิจัยในห้องแลบ มาสู่การประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับมวลมนุษยชาติ ขอบคุณมากครับ